โอ้ยยังจ่ายมาอีก99 บาท อุ้ย เดี๋ยว <laughs> คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรได้รับชมนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตามนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะจ๊ะเด็กๆกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ 789 ลาสเวกัสนะครับผมกับผมคนเดิมพี่ปุ้ยนะครับผมมาวันนี้เราจะมาเล่นพี่หนวดดำกันนะครับผม มาโจรสลัดพาทุนมา 1,000 บาทนะครับมา 1,000 บาทแล้วเบ็ดเท่าไหร่ดี10 บาทแล้วกันไป กดไปเรื่อยๆนะครับผม เอ้ย scatter ลุ้น1ตัวยังไงครับผมมาเอ้าเราล่วงมาจริงครับผม มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่า scatter เข้าเร็วขนาดนี้จะให้อะไรผมบ้างไหมนะครับมา A มาก่อนเลยแล้ว Q ช่อง3มาไหม K มาก่อนแล้ว Q ช่อง3อ่ะ Q แล้วอะไรต่อครับว่าไปว่าไปอีก6หมุนโอ้โหมันไม่เปิดไฟอัพราคาอ่ะ แล้ว K ช่องแรกไหม K ไม่มาไม่เป็นไรครับ19 บาทจัดไป แล้ว K คูณ6แล้ว Q ยังไงครับดอกนี้100 กว่าบาท แล้ว A จ่ายไป75คูณ15แล้วยังไงต่อโอ้โหเสียดาย แต่ big win ก่อนครับ277 บาทจุด50 สตางค์นะครับผมไป เบากิฟ นี่เป็น10 บาทจริงไหมเนี่ยมา60ต่อไม่มีอะไรต่อเมื่อกี้แบบคูณสวยมากคูณ15ค้างเลยนะเมื่อกี้ แม่ แต่มันไม่ค่อยจ่าย มันจ่ายไม่กระปิดกระปอยอ่ะ37 บาทแล้วเคช่อง3ยังไง ดูดิบิด10 บาทจ่ายมาแค่ไม่กี่เท่าเองนะครับแล้วผมขอเลื่อนเบ็ดสัก20แล้วกัน มา ดูสิ เฮ้ยได้ลุ้นอีกแล้ว นาฬิกาจ่ายอยู่นะครับเนี่ยเอ้าแล้วเข้า free game อีกรอบนึง ตอนนี้เล่น สองทุ่มสี่สิบ นาทีนะครับผมมา สองทุ่มสี่สิบ นาทีโหเข้า free game ไวมากแต่มันจ่ายเบาอ่ะ มันเหมือนไม่อยากจ่ายอ่ะจ่ายแบบไม่อยากจ่ายอ่ะ ยังไงมาแล้ว Q ช่อง3ยังไง K มา A ช่อง2ยังไงครับ เอ้ยได้ขวดน้ำอยู่แล้ว A K โอ้ย K ไฟเดอร์ใคร700 700โอ้ยดอกนี้ big win ไปเลย1ที รางวัลแบบ mega หวานจี้ไป1ทีนะครับผม843 บาทนะครับผมมา จ่ายอย่างนี้หน่อยเด ก็ถือว่ายังไม่แรงมากนะ bet 20 บาทอุ้ย K เรียงกันเป็นแถวเป็นตับเลยได้มา200 กว่าบาทนะครับผม ยังไง มา อีกหนึ่งหมุนสุดท้ายจ่ายอะไรไหมไม่มี 1,173 บาทมา เฮ้ยแล้วเข้าอีกวะเนี่ยเข้ามาเข้าเข้า เข้าเอาเลยเข้าเอาเลย อุ้ยแล้วเข้าจริงด้วยโอ้โห เฮ้ย สองทุ่มสี่สิบ นะครับ สองทุ่มสี่สิบ กดทีเดียวเข้าอีกแล้วโอ้โห3รอบติดมา เข้าก็เอาอะครับเข้าก็เอา ไม่รู้ว่ามันจะจ่ายเท่าไหร่นะตานี้แต่ ตานี้ขอหนีแล้วครับเดี๋ยวมันจะเอาคืนนะ นี่ไงเข้าไวแต่ไม่จ่ายมาแล้วแล้วอะไรต่อ มา K มาต่อแล้วอะไรต่อครับ A ต่อแล้วอะไรต่อ ได้มา156 บาท มา3 มือสุดท้าย ได้ไหม K มาจ่าย มันจ่ายกักกักเห็นไหมมันเข้าไวมันเข้านะแต่มันจ่ายกักจัดเลย คือ bet 20 บาทอะ bet 20 บาทให้มา168 บาทนะครับผม ผมขอกดอีกสักที2ทีนะ มา bet 10 บาท โอเคขอตัดยอดทิ้งก่อนนะ มันได้คืนเนี่ยวะ ขอตัดยอด ทีอีกทีเดียว <coughs> อู้ยังจ่ายมาอีก99 บาท อุ้ย เดี๋ยว <laughs> กะจะตัดเศษเฉยๆนะครับโอ้โห big win อีก345 บาทโอเคเลิกครับไม่อยู่แล้วครับเดี๋ยวมันจะเอาคืน <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กล้วยด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะบ๊ายบายจ้า